สวัสดีครับนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับช่วงน้อยเหนื่อยชวนติวเฮ้ และวันนี้นะครับครูจะนำเสนอเนื้อหาหลักภาษาเรื่องคำครุกับคำลหุเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคำครุและคำลหุมีหลักการจำหรือหลักการวิเคราะห์อย่างไรถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ต้องบอกก่อนว่าคำครุคือคำที่พยางค์ที่ลงเสียงหนักเน้นย้ำนะพยางค์ที่ลงเสียงหนักโดยมีหลักการสังเกตอยู่สามข้อด้วยกันข้อหนึ่งคือเป็นพยางค์ที่ไม่มีเสียงพยัญชนะท้ายเป็นพยางค์ที่ไม่มีเสียงพยัญชนะท้ายนะครับ แล้วก็พยางค์นั้นเนี่ยถ้าเมื่อไม่มีเสียงพยัญชนะท้ายแล้วต้องผสมด้วยสระเสียงยาวเท่านั้นสระเสียงยาวเท่านั้นนะครับผมและข้อสองครับเป็นพยางค์ที่มีพยัญชนะท้าย ถ้ามีพยัญชนะท้ายหรือพยัญชนะสะกดเมื่อไหร่นะครับจะเป็นเสียงสั้นหรือเสียงยาวก็ได้ไม่ผิดนะครับจะเป็นเสียงสั้นหรือเสียงยาวก็ได้ ข้อสามครับเป็นพยางค์ที่มีตัวสะกดทุกแม่หรือทุกมาตรานะครับ ต่อไปนะครับเป็นคำลหุคำลหุคือพยางค์ที่ลงเสียงเบาพยางค์ที่ลงเสียงเบามีกฎการจำสองข้อคือเป็นพยางค์ที่ไม่มีเสียงพยัญชนะท้าย เมื่อไม่มีเสียงพยัญชนะท้ายนะครับสระต้องเป็นสระเสียงสั้นต้องผสมด้วยสระเสียงสั้นนะครับข้อสองคือคำว่าทะนะก็บ่อนี้ก็จัดเป็นคำลหุนะครับ ต่อไปนะข้อควรสังเกตสระไอไม้ม้วนสระไอไม้มลายแล้วก็สระเอาเป็นสระเสียงสั้นซึ่งรูปสระเนี่ยตามรูปสระไม่มีพยัญชนะท้ายแต่เมื่อออกเสียงสระไอไม้ม้วนกับสระไอไม้มลายจะมียอยักษ์เป็นตัวสะกดเพราะอย่าลืมว่ารูปเดิมของมันมาจากอบวกอะบวกยออะยอไอดังนั้นจึงมีตัวสะกดคือยอยักษ์เช่นเดียวกับสระเอาครับสระเอาก็คือวอแหวนออะวอเอาจึงจัดเป็นจึงจัดเป็นลายเป็นคำครุนะครับข้อสองครับ สระอำเช่นเดียวกันนะครับดูตามรูปไม่มีตัวสะกดแต่เมื่อออกเสียงออะมอำใช้มอมาเป็นตัวสะกดจึงสรุปได้ว่า อำไอไอเอาหรือจำใจไปเอาเป็นคำเป็นคำครุแต่เดี๋ยวก่อนนะครับ สระอำบางครั้งก็เป็นคำลหุได้โดยมีเงื่อนไขว่าถ้าสระอำคำนั้นเป็นคำเดี่ยวๆนะครับจัดเป็นคำครุถ้าเป็นคำที่อยู่พยางค์สุดท้ายของคำ เป็นคำครุแต่ถ้าอยู่พยางค์ต้นพยางค์แรกของคำจัดเป็นคำลหุซึ่งใช้ในการแต่งคำประพันธ์ประเภทฉันนะครับ มาดูความแตกต่างนะครับครูทำตารางความแตกต่างมาให้นักเรียนสังเกตไหมว่ามีครุกับลหุครุตัวสะกดทุกมาตราลหุไม่มีตัวสะกด สระของครุเป็นสระเสียงยาวแต่สระของลหุเป็นสระเสียงสั้น รวมไปถึงอัมไอไอเอาเป็นคำครุจำใจไปเอากับลหุคือชนะก็บอโอเคทันนะครับ ต่อไปนะ ถ้าเราต้องจำใครอยากจำคำครุ ก็จำไว้ว่ามีตัวสะกดเหมาหมดเป็นครุอีกครั้งนะครับมีตัวสะกดเหมาหมดเป็นครุนั่นหมายความว่าถ้ามีตัวสะกดเมื่อไหร่เป็นคำครุทั้งหมดแต่ถ้าใครไม่อยากจำคำครุให้จำคำละหุครับคำละหุท่องไว้ว่าไม่สั้นไม่กดสั้นไม่ใช่ไม่สั้นนะไม่กดสั้นไม่กดคือไม่มีตัวสะกดและสั้นคือสระเสียงสั้นโอเคปะเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าเป็นคำครุมีตัวสะกดเหมาหมดเป็นครุถ้าเป็นใครจะจำละหุคือไม่กดสั้นไม่มีตัวสะกดแล้วต้องเป็นสระเสียงสั้นโอเคนะ ต่อไปเราลองมาทดสอบความรู้กันซิว่าหลังจากเรียนกับครูแล้วทำได้หรือเปล่า ข้อใดมีตำแหน่งคำครุคำละหุเหมือนข้อความว่าต่อไปนี้ก็คือ บารมีทะมากล้น หนึ่ง คนจะดีเพราะน้ำใจ สอง สารนี้มีลบเลือน สาม ฟ้าสีน้ำน้ำสีฟ้าและสี่พรุ่งนี้เราจะรักกันติ๊กตอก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 ลองคิดสิครับว่า ข้อไหนเหมือนกับข้อความที่ให้คือ บารมีทะมากล้น ก่อนจะตอบได้มาดูนะครับ คนจะดีเพราะน้ำใจเป็นครุละหุครุละหุครุครุ สารนี้มีลบเลือนเป็นครุครุละหุครุครุจริงๆข้อสองควรตัดทิ้งเพราะข้ออื่นเนี่ยมีหกพยางค์เช่นเดียวกับบารมีทะมากล้นแต่ข้อสองมีห้าพยางค์ตัดทิ้งแน่นอน ข้อสามฟ้าสีน้ำน้ำสีฟ้าเป็นครุล้วนและข้อสี่พรุ่งนี้เราจะรักกันครุครุครุละหุครุครุ ดังนั้นข้อไหนเอ่ยบารมีทะมากล้นคือครุละหุครุละหุครุครุจึงตอบข้อข้อหนึ่งนะครับเก่งมากตบมืออ่ะมาดูอีกข้อหนึ่งยังไม่เชื่อว่าเธอทำได้มาดูอีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อใดมีคำครุละหุตรงตามแผนผังต่อไปนี้เป็นครุล้วนเลยเป็นครุล้วนดังนั้นนักเรียนต้องดูว่าถ้าข้อไหนมีสระเสียงสั้นตัดทิ้งข้อหนึ่งมีไหมมีคำว่าชะถูกเปล่าตัดทิ้งข้อสอง แหล่งริมวารีรอยเท้ามฤคีมะนี่ไงมะก็ตัดทิ้งข้อสามลาบเหลือเนื้อเต้นสองตาคำเม่นก็ตัดทิ้งจึงต้องตอบข้อไหนรอยเท้าใหม่ๆริมปลักขวักไขว่มูลยังเป็นมันตอบข้อข้อสี่นะครับ เฉลยข้อสี่นะ เป็นอย่างไรบ้างครับนักเรียนจบไปแล้วกับน้อยเหนื่อยชวนติวในเรื่องของ อี พี สอง คำครุและคำระหุนะครับหวังว่าคลิปสั้นๆของครูจะช่วยนักเรียนเข้าใจคำครุและคำระหุมากยิ่งขึ้นนะครับและกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมกันว่า อี พี หน้าครูจะนำหลักภาษาเรื่องอะไรที่ออกสอบบ่อยๆมาติวให้นักเรียนฟังนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ